นำเสนอนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดูและผมจะใช้เวลานี้พิมพ์สมัครไปเลย ผมจะพิมพ์พร้อมกับท่านนี่แหละ ผมจะพิมพ์สมัครไปเลยว่าผมอยากได้ประกันแบบไหน และเดี๋ยวเรามาลองดูหลังจากวีดีโอนี้จบว่าหน้าจอเป็นอย่างไร แต่ช่วงนี้ผมมีอีกหนึ่งหน้าจอน่าดูกว่าหน้าผมเยอะครับ นั่นคือเจมส์มาจะอธิบายการทำประกันเบาใจ มนุษย์เงินเดือน มนุษย์ฟรีแลนซ์สามารถจะได้รับความเอาอกเอาใจจากกรุงเทพประกันภัยได้อย่างดี พร้อมแล้วชมกันเลยครับ
คุณเป็นมนุษย์แบบไหน ไม่ว่าวันนี้คุณเป็นมนุษย์เงินเดือน ไม่ว่าวันนี้คุณเป็นมนุษย์ฟรีแลนซ์ เรามีความคุ้มครองดีๆมาฝากคุณ มนุษย์เงินเดือน รายได้แน่นอน สวัสดิการดีและมั่นคง มนุษย์ฟรีแลนซ์ชีวิตอิสระ แต่รายได้ไม่แน่นอนนะครับ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์แบบไหน เบาใจได้ เพราะเรามีประกันเบาใจมานำเสนอ มนุษย์ฟรีแลนซ์เลือกประกันที่ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ ประกันรถยนต์ ยืดหยุ่นพร้อมเปลี่ยนแปลง ประกัน gadget คุ้มครองมือถือโน้ตบุ๊กจากอุบัติเหตุทางรถ ประกันสุขภาพเบาๆ รายได้ไม่แน่นอนแต่เจ็บป่วยมาเนี่ยก็ไปหาหมอได้นะครับ จ่ายค่ารักษาตามจริงสูงสุดถึง สามหมื่น บาท เบี้ยเริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทอ๋อแล้วก็มีบริการ Telehealth Consult ปรึกษาแพทย์ฟรีด้วยนะครับ ประกันชดเชยรายได้ เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลรายได้ไม่สะดุด รับเงินชดเชยสูงสุดถึง หกพัน บาทต่อวัน จ่ายให้ต่อเนื่องถึง สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ประกันมะเร็งเพื่อชาวฟรีแลนซ์ เจอจ่ายจบเมื่อพบเชื้อ เบี้ยเริ่มต้นที่ แปดร้อยสี่สิบ บาทต่อปีนะครับ มนุษย์เงินเดือน เลือกประกันราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ ประกันรถยนต์ ผ่อนใจเบาใจ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน พร้อมคุ้มครอง gadget ที่อยู่ในรถของคุณด้วยนะครับ ประกันสุขภาพ Health on Top สวัสดิการน้อยไม่พอจ่ายค่ารักษา ซื้อเพิ่มได้นะครับ เบี้ยเริ่มต้นเพียง สามพัน กว่าบาท แล้วก็มีบริการ Telehealth Consult ปรึกษาแพทย์ฟรี ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ ประกันอุบัติเหตุมนุษย์เงินเดือน คุ้มครองสูงสุดกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท ประกันมะเร็ง เจอ จ่าย จบ คุ้มครองมะเร็งทุกระยะ สูงสุดถึง ห้าล้านบาท ประกันบ้านไม่ได้คุ้มครองแค่ไฟไหม้นะครับ แต่ยังคุ้มครองภัยธรรมชาติด้วย อย่างเช่น น้ำท่วม ลมพายุ ฟ้าผ่า แล้วก็แผ่นดินไหวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ทำงานแบบไหน มีประกันเบาใจ ใครจะไม่ชอบ ซื้อผ่านออนไลน์ได้ทันทีที่ ไลน์ TQM Insurance Broker หรือไม่ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ที คิว เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือไม่ก็โทรเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กลับเจมมาหน่อย สวัสดีเจมมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจมส์เจมส์อยู่บ้านนะตอนนี้เนาะ
สวัสดีครับพี่ตุ๊กครับพี่อุ๊ดครับพี่ตุ๊กแล้วก็พี่ต้นนะครับ
อ๋อนี่นี่นี่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดี
ะ
เขามีมารยาทมากทักประธานบริษัทก่อนเลย
ออฟฟิศครับ ใช่
นะฮะ
ใช่แล้วครับอยู่โฮมออฟฟิศครับตื่นเต้นมากๆครับเป็นครั้งแรกที่ได้ไลฟ์แบบนี้นะครับขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาในวันนี้ด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมมีอะไรพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือนี่ผมมีหน้ากากนะครับ
ยินดีมากๆ อ๋อ
ที่บลูเบอรี่มาแล้วมาแจกทุกคนด้วยนะครับ
เจมมีตรงนั้นเราก็มีตรงนี้เหมือนกันนะเนี่ย เจมเซ็นไว้ตั้งยี่สิบรางวัลใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับคือกติกาง่ายๆเลยนะครับก็คือเราก็ต้องแชร์ไลฟ์อันนี้แล้วก็เปิดให้เป็นสาธารณะนะครับแล้วก็แฮชแท็กก็คือแฮชแท็กประกันเบาใจนะครับผมแล้วก็แฮชแท็ก
นี่
ที คิว เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับใครที่ได้รางวัลไปแอดมินของเราเนี่ยจะตอบกลับไปทันทีเลยนะครับเพื่อให้ได้นี่
เยี่ยมเลย
หน้ากากผ้านะครับของ ที คิว เอ็ม นะครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมในแชทบอกว่าไม่ได้สนใจร้อยร้อยรางวัลนี้สนใจอันที่เจมใส่ไปเมื่อกี้อะครับครับเอามาแจกด้วยได้ไหม
โอ๊ยไม่ได้ครับอันนี้ อันนี้แจกไม่ได้ครับ
<laughs> เป็นส่วนตัวส่วนตัว
ว่าอันนี้
เราต้อง social distancing กันช่วงนี้
จะมีลายเซ็น
เยี่ยมเลยเจมส์
ถูกเราต้องซื้อ
เจมส์ครับถามถึงสภาพการตอนนี้หน่อย
ครับก็เลยวันนี้เรา ได้กันเลย
ถามถึงสภาพการตอนนี้หน่อยเพราะว่าเจมส์เองก็เป็นมนุษย์ฟรีแลนซ์เหมือนกันการเป็นนักแสดงนี่ก็ไม่ได้กินเงินเดือนใช่ไหมก็เป็นการรับรับรายได้ตามจังหวะชีวิตใช่ไหมที่เข้ามาบางช่วงงานมากงานน้อยอะไรต่างๆช่วงนี้เป็นยังไงครับสำหรับเจมส์ครับ
ครับผม เอ่อผมเชื่อว่าช่วงนี้ทุกๆคนก็เอ่อรวมถึงผมเองก็มีผลกระทบในเรื่องของเอ่ออย่างที่บอกนะครับเรื่องของงานแล้วก็ณตอนนี้เราก็ต้องเอ่ออยู่ในช่วงของ social distancing แล้วก็ในการกักตัวอยู่บ้านใช่ไหมครับก็เลยถ้าพูดถึงเรื่องของรายได้ก็คือเอ่อ
ครับ
stop แน่นอนนะเพราะว่าเราเป็น freelance เราทำงานแบบ เอ่อตลอดเวลา ด้วยแบบไม่ไม่ได้ได้เงินมาเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนมนุษย์เงินเดือนนะครับผมเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเอ่อเรื่องของรายได้ก็ต้องไปก่อนในช่วงนี้ครับแต่ว่าเราก็ใช้เวลาว่างของเราในการทำอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมที่ที่จะทำงานหรือว่าศึกษาในเรื่อง
อ่า
ข้อมูลหรือสิ่งที่เราอยากจะศึกษาไว้ตั้งแต่ ตอนที่ทำงานหนักๆแล้วไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใช้เวลาว่างช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์ให้ดีที่สุดนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าจะทำให้เราอยู่กับช่วงนี้ได้
อ่า ทัศนคติดีมากเลยก็คือเอาเวลาที่ว่างเนี่ยไปฝึกฝนพัฒนาตัวเองเนาะอันนี้ทุกๆคนก็ทำได้แบบนี้กล่าวได้ว่าฟรีแลนซ์คืออาชีพที่รับเงินเป็นกอบเป็นกำแต่ไม่สม่ำเสมออันนี้แหละคือปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดรับสม่ำเสมอแบบมนุษย์เงินเดือนเนี่ยอาจจะวางแผนทางการเงินได้ดีกว่าเจมส์ยอมรับไหมช่วงนี้ถ้าเกิดงานมันจะหายไปอีกประมาณไม่ไม่ได้ไม่ได้แช่งนะแต่หมายความว่ามันจะหายไปอีกประมาณสักสามเดือนอย่างเงี้ย
จริงครับ ถูกต้อง
คิดว่าควรจะปรับตัวการดำเนินชีวิตยังไงครับ
เอออยู่แล้วแหละครับคือผมเชื่อว่าเออคือถ้าเกิดเออเรามองใน เรื่องของไอ้อย่างผมเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยครับคืออย่างเรื่องของการได้รายได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนพี่ๆมนุษย์เงินเดือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดถึงระยะยาวไว้ก่อนครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
เอาเงิน เราจะต้อง ดำเนินชีวิตยังไงต้องลดค่าใช้จ่ายยังไงต้องอยู่ให้ พอเพียงและเพียงพอให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่างานทุกอย่างจะกลับมาเดินได้เต็มที่เมื่อไหร่แต่อย่างที่บอกไปครับว่าโอกาสในทุกวันนี้มันมีโอกาสให้ใช้ชีวิตให้ทำเงินได้หลายๆวิธีเพราะฉะนั้นใช้เวลาว่างตอนนี้ให้เป็นประโยชน์ในการหาข้อมูลหาความรู้ใส่ตัว เพื่อให้ถึงเวลาเมื่อโอกาสมาแล้วเราทำให้มันเต็มที่ที่สุดครับผมอย่างเช่นวันนี้ไงครับผมได้มีโอกาสมาไลฟ์กับทุกคนตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆด้วยครับ
อ่า ใช่ นี่เห็นด้วยเลยนะแล้วก็ดาราหลายคนเนี่ยเขาก็มีกิจการเสริมนะในช่วงเวลานี้นะก็ทำไลฟ์ออกมาแล้วก็อาจจะขายของที่ตัวเองทำได้ดีนะจะขนมจะอาหารหรือจะของที่ระลึกอะไรต่างๆก็ทำได้แต่ชื่นชมดาราหลายท่านที่เอาชั่วโมงการไลฟ์ตัวเองเนี่ยไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนอื่นอันนี้ถือว่าดีมากเจมเองก็ได้มีส่วนช่วยเหมือนกันตรงนี้นะครับมีอะไรอยากจะพูดสุดท้าย
นี่ครับว่า
เกี่ยวกับประกันเบาใจไหมครับที่ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
ฮะ โอ้ยมีหลายอย่างเลยครับคืออย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่ว่าผมได้ร่วมงานกับ ที คิว เอ็ม ในชุดเอ่อประกันมนุษย์เงินเดือนมาแล้วนะครับก็ประทับใจมากๆกับ product ที่ทาง ที คิว เอ็ม ได้ออกไปนะครับรู้สึกว่า ตอบโจทย์กับพี่ๆที่เป็น มนุษย์เงินเดือนทุกท่านซึ่งรายได้มั่นคงแล้วก็สามารถวางแผนชีวิตได้นะครับผมแต่ว่ามันมีคำถามหนึ่งที่ผมได้มาตลอดตอนตอนนั้นที่เป็นตัวแทนของประกันมนุษย์เงินเดือนก็คือแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนล่ะเราเป็นฟรีแลนซ์
อืม อ่า
แล้วเราจะทำยังไงเราซื้อได้ไหมวันนี้ครับมีประกันฟรีแลนซ์มาเรียบร้อยแล้วครับผมสุดยอดเลยครับ
เออ อ่า และมีเจมเป็นเพื่อนด้วยคุณผู้ชมได้รู้จักประกันตัวนี้เพราะเจมส์มาคุณผู้ชมก็มีเจมส์มาเป็นเพื่อนคุณจริงๆเพราะว่าเขาเนี่ยฟรีแลนซ์ตัวจริงเลยแล้วเมื่อกี้เขาก็ยอมรับกับเราว่าช่วงนี้งานหดแต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะหดเพียงลำพังมันหดกันหมดแหละ
ครับ
แต่เรื่องนี้อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้แล้วก็ต้องต่อด้วยการวางแผนทางการเงินที่ดีด้วยจะได้เป็นไปได้นะครับเจมมายังอยู่กับเรานะครับยังคงอยู่ในวิดีโอคอลแต่ว่าช่วงนี้ผมจะกลับมาคุยกับพี่อู๊ดพี่ตุ๊กแล้วก็พี่ต้นด้วยนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับข้อมูลอันเป็นประโยชน์จากประกันตัวนี้แนวคิดในการทำประกันตัวนี้เป็นยังไงเพราะผมทราบว่า
ใช่ครับ
ที คิว เอ็ม ร่วมงานกับกรุงเทพประกันภัยแบบโดย Exclusive เนี่ยและเจมส์คิดว่ายังไงเจมส์มาเป็นพรีเซนเตอร์ของบริการทันสมัยแบบนี้
ได้ครับ โอ้รู้สึกคืออย่างที่บอกไปนะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของ ที คิว เอ็ม มา มาหลายปีแล้วแต่ว่าพออยู่ในยุคนี้ในช่วง ภาวะแบบนี้ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นคำว่าเบาใจเนาะไม่ว่าจะเป็นเบาใจในเรื่องของใจเราแล้วก็เรื่องของกระเป๋าตังค์ด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างเช่นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือประกันมนุษย์เงินเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะต้องรู้อยู่แล้วว่าประกันรถยนต์เป็นสิ่งที่ที่ที่เป็น
ครับ ครับ จำเป็น
จุดขายจุดหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดรถเสียมีรถให้ใช้ระหว่าง
ใช่
ระหว่างซ่อมฟรีนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าคุณจะถูกหรือผิดก็ยังก็ยังมีบริการอย่างนี้ได้เสมอนะครับบริการ
อ่า
Health on Top ก็สำคัญนะครับสุขภาพเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เสมอไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตเราก็ตามนะครับแล้วยิ่งตอนนี้เขามีบริการ Health Consult นะครับก็คือปรึกษาแพทย์ฟรีด้วยอันนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วก็อย่างตอนนี้ที่บอกไปนะครับ
ครับ อ่า
มีบางตัวที่เราสามารถผ่อนจ่ายได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นประกันมะเร็งหรือว่า <coughs> สวัสดีครับประกันมะเร็งหรือว่าประกันสุขภาพนะครับก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึงสิบเดือนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับผม
โอ้โห สุดยอดเลย
ประกันมะเร็งอยู่แล้วครับเจอจ่ายจบเหมือนเดิมนะครับผมและที่สำคัญครับประกันอุบัติเหตุอย่างที่
นี่เจอจ่ายจบด้วยนะ
ดร
ดรอภิสิทธิ์นะพี่ต้นพี่ต้น
ทุกท่านเรียกว่ามาเมื่อกี้นะครับก็คือประกันบ้านนะครับผม
ครับ
นอกจากจะคุ้มครองของไฟไหม้แล้วก็คือ ภัยธรรมชาติอย่างเช่น พายุนะครับผม
อืม
น้ำท่วมก็คุ้มครองเช่นกันคือผมบอกเลยครับว่าสิ่งหนึ่งที่ผม
ครับ
ตั้งแต่ทำงานกับ ที คิว เอ็ม มาเนี่ยเรื่องของ ประกันภัยเนี่ย เขาแน่นมากๆอยู่แล้วเขาคุ้มครองเขาดูแลยิ่งกว่าที่เราคิดว่าเขาจะดูแลเราอีกครับแต่วันนี้เรามีเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งครับนอกจากประกันมนุษย์เงินเดือนแล้วเรายังมีประกันฟรีแลนซ์เช่นกันนะครับประกันฟรีแลนซ์ก็เป็นสิ่งที่
ใช่ อ่า
อยู่แล้วครับสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์ต้องการอะไรที่เบาๆสบายเพราะว่าเราทำงานแบบในเชิงอิสระนะครับ ประกันรถยนต์เบาๆซึ่งเราสามารถขอเงินคืนได้
ใช่เลย
ตามจำนวนวันที่เราใช้จริงๆนะครับผม
อ๋อ ถ้าเกิดไม่อยากจะประกันต่อเอาเงินคืนได้อีก
ประกันสุขภาพอ่าใช่
โอ้โห
เราเช็คได้ครับว่าเราใช้มากน้อยแค่ไหนเราก็สามารถได้เงินคืนตามนั้นแล้วก็เบาๆนะครับผมอย่างค่าบางอย่างเช่นประกันสุขภาพเนี่ยเราจ่ายเฉพาะ
โอ้
ตามที่เราป่วยจริงๆค่ารักษาตามจริงทุกอย่างตามจริงปรึกษาแพทย์ฟรีได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งบางทีแล้วปกติเราเราไปหาหมอเราแค่ต้องการปรึกษาแพทย์ว่า
อ่า สุดยอด
หมอ เป็นไรครับ <laughs> แค่นี้เราต้องการแค่นี้ เราก็ได้ฟรีเลยนะครับผมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ประกันมะเร็งก็มีการเจอจ่ายจบเช่นกันนะครับผมคุ้มครองมะเร็ง
นี่ ชอบมากคำนี้
ใช่ครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อยากจะ
แล้วอย่างที่บอกคือ
อย่างที่บอกว่า
ว่าไงนะครับโทษที
อยากอยากจะยืนปรบมือให้กับเจมส์มาว่า
อ๋อ
โอ้โห คุณเข้าใจ Product ของ ที คิว เอ็ม อย่างดีมาก นี่ไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์นะเนี่ย คุณเป็นนักขายด้วยใช่ไหมครับ
คือ ผมเป็น อยากจะบอกว่าก็เป็นครอบครัวของ ที คิว เอ็ม ครับผมเพราะว่าเราชื่นชอบคือชื่นชอบใน
ว้าว
Product ในมุมมองแนวคิดของเขาตั้งแต่ในวันแรกที่เราร่วมงานด้วยกันแล้วพอมาถึงวันนี้เนี่ยพอมี
อ่า
ออกมาในหลายๆแบบยิ่งมาสำหรับมนุษย์ฟรีแลนซ์อย่างผมเนี่ยยิ่งเข้าใจยิ่งเข้าถึงได้รายละเอียดจริงๆมันมีมากกว่านี้อีกหลายอย่างเลยครับแต่ว่า
ใช่ อ่าใช่
อยากให้ทุกคนทุกคนรู้อยู่แล้วแหละเพราะมันเข้าใจง่ายมากๆแล้วนั่นคือหน้าที่ของพี่ที
ยินดี ไปศึกษาเพิ่มเติม
คิว เอ็ม คือการหาหาเขาเรียกว่าหาตัวประกันที่เหมาะกับเรามากที่สุดอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้น
ได้เลยแต่วันนี้ขอบคุณเจมส์มามากๆนะครับ
เพียงแค่วันนี้ผมได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งก็ดีใจมากๆ
ขอบคุณที่ทำให้เราได้มากกว่าเจอจ่ายจบเพราะว่าเราเจอจ่ายจบแล้วเจอเจมส์ด้วยขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คือเจมส์มาพรีเซนเตอร์ของที คิว เอ็ม นะก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะ
ครับ
ดรอภิสิทธิ์ครับ
ครับ
สามนาทีสุดท้ายเรา